สวัสดีค่ะ พบกับออมอีกแล้วนะคะ โชคดีมหัศจรรย์ เรามาดูกันนะคะว่าคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร เก้าดาบ Eight of Pentacles ความมีโชคลาภ ความโชคดีนะคะ โอกาสต่างๆ 2 ดาบ อันสุดท้ายนะคะ ขออีก1ใบ โอ้10เหรียญนะคะ ไม่มีอะไรมากกว่า10เหรียญแล้วนะคะ คลิปนี้ไพ่อยากบอกคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังคิด สิ่งที่คุณกำลังกังวล หรือบางคนอาจจะเจอปัญหาหรือความท้าทายในชีวิตอยู่ คุณกำลังมองหาทางออก และคุณบางคนนะคะ คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงนะคะ จะหาลู่ทางยังไง หรือบางคนอาจจะมีทางออกแต่ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหน ไม่รู้ว่าทางไหนดีนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่นะคะ ปัญหาอุปสรรคความท้าทายอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณต้องเลือก คุณจะได้พบทางออกนะคะ คุณกำลังจะได้พบทางออก คุณกำลังจะได้รับโอกาส โดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะคะ คุณจะได้รับโอกาสเรื่องการเงิน คุณจะโชคดีเรื่องการเงิน ไม่ว่าจะเป็นความโชคดีด้วยตัวคุณเอง หรือมีโอกาสทางด้านการเงินใหม่ๆเข้ามาแบบทันเวลาพอดี หรืออาจจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ ให้คุณได้ผ่านพ้นวิกฤต ให้คุณได้ผ่านพ้นเหตุการณ์ที่คุณกำลังพบเจออยู่ คุณจะสามารถผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ ความทุกข์ใจครั้งนี้ไปได้แบบทันเวลา หรือถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน หรือไม่ได้เจออุปสรรคหรือความท้าทายใดๆในชีวิตนะคะ คุณกำลังจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆ คุณจะมีได้รับเงินก้อนโตแบบไม่คาดฝัน คุณจะได้รับการสนับสนุนชีวิตคุณกำลังมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะ ชีวิตมีความมั่นคง โดยเฉพาะในเรื่องการเงิน คุณจะมีฐานะที่ดีขึ้น จะมีความสุขกายสบายใจมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะครอบครัว ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณในคนรักในคู่รักคู่ครองนะคะ จะยิ่งทวีคูณ คุณจะดูแลครอบครัวคุณได้ คุณจะดูแลคนรักของคุณได้นะคะ ความสัมพันธ์จะยิ่งแนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้น ขอให้คุณรับพลังงานดีๆ จากคลิปนี้ไปนะคะ